โอ้ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาล้อรอบกันนะ วันนี้เราจะมาดูพ่อเราล้อรอบกันทุกคน ตอนนี้เราถึงจุดยังคะ
ถึงจุดหมายแล้ว
ตอนนี้เราถึงจุดหมายแล้วนะคะ ทุกคน
เอาละครับ เราก็มาถึงจุดหมายกันแล้วนะลูกสาวนะ
ใช่ค่ะ
เอา ลุยกัน เอาละ
ว้าจะล่วง
ในเดีย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ทุกคนขอกลับกล้องแป๊บนึงนะคะ
เอาละมาทบกันเลย อ๋ออยู่ตรงไหนแล้วรอบเราเนี่ย สวัสดีทุกคนเอาละครับก็มาลุ้นกับลูงกังคนหาปลากันเดี๋ยวเรามาดูกันครับวันนี้เราจะสุดยอดอีกแล้วสุดยอดกันเลยทีเดียวหรือเปล่า เอาครับมารับชมกันเลยดีกว่า เอา
นี่เลยนะคะทุกคน หูย ห
อุ้ยปลาเยอะเลยู
ปลาเยอะเลยค่ะทุกคน
อุ้ย
มีปลาอะไรบ้างบาย
จับหัวเราไว้
ทุกคนคะเมื่อกี้รอบ
ไอ้หนูเรือมาให้ใกล้
แป๊บนึงนะคะ
มาใกล้มาใกล้
แป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะ
มาอีกมาอีกมาอีก
อู้จะพังแล้วค่ะรอบอะ
ตรงนี้น้ำมันลึกไงเอารอบขึ้นยาก ไอ้เรือไกวแก้ว
เอา
เอาเรือหันไปไหนเยอะ ยกรอบขึ้นหน่อยสิ ยกรอบขึ้นหน่อย
นี่ค่ะเราเห็นปลากาแล้วแหละหนึ่งตัว
โอ้โห
เยอะมากเลยนะคะอู้มีปลาบู่ด้วยค่ะทุกคน
อุ้ย แล้วพอจะปลาออกไงน้ำลึกตรงนี้
น้ำมันลึกนะคะพ่อเราได้กล่าวไว้ อุ้ยตรงนี้มองไม่เห็นเลยค่ะทุกคนดำปีเลย
เอาขึ้นยักษ์เดี๋ยว
<laughs>
น้ำลึกเลยมันยังไม่ถึง
ตรงนี้น้ำมันลึกนะคะ
มันยืนไม่ถึงกันดิ
มันยืนไม่ถึงแล้วพ่อเราได้กล่าวไว้
ไม่ได้
เอาไว้ไงคะ
ดักที่ลึกก็ลำบากนี่แหละ
เอา
ได้ไหม
ได้ค่ะ
พอจะเหยียบบนหลักเนี่ยมันจะเซดิ
เอาเลยค่ะ
เอาไงดี เอ้ย โอ้ยปลาเยอะเลย
โอ้มีปลาเยอะเลยนะคะทุกคน
อุ้ย นี่ปลาลิ้นหมา
นี่ปลาลิ้นหมานะคะเอามาใส่นี่เหรอ เดี๋ยวปลามันจะดิ้นออกนะคะ
เอาไงดี สุดยอดกันอีกแล้วสุดยอดกันเลยทีเดียว
สุดยอดกันเลยทีเดียว
เย้ ฟุกไปลูกนี้ โอ้โห
โอ้
โอ้ย
ย
จ็อกเกอร์
นี่ซ็อกเกอร์นะคะ
โอ้ยเดี๋ยวพอยืนไม่ได้วะ โอ้ยยืนไม่ได้ตรงเนี้ย ยืนไม่หลักเจ็บเท้า
นี
หรือว่าเจ็บตี่น
เจ็บเท้าดีกว่าเนาะ
ไปบาบูตัวน้อย
นี่ลูกปลาบูนะคะทุกคน
โอ้ยพอจะออกไม่ได้ โอ้ยตกหลักแล้ว
เอา
มันยืนยาก
ยืนให้ได้นะคะ
โอ้ย ตั้งรอบได้ไหม
ว้าเรือจะล้มค่ะ
เดี๋ยวเบี่ยงไปมุดเพาะ เอาไปวะ
เรือจะล้มค่ะ
เอาไปออกไม่ได้
คุณ
จับปลายักษ์
ว้าย
โอ้ย
ว้ายจะโค่นใส่แล้วค่ะ เป็นไรทุลักทุเลมากเลยนะคะ
โอ้ย
โอ้ ยเลยจะโค่นด้วยค่ะ
ดูดันไปเดี๋ยว
นั่นอยู่ค่ะ
ออกจากตรงนี้ น้ำมันลึกตรงนี้
นี่ปลาอะไรเอ่ย
ปลาตะเพียน
โอ้ยอย่าเอาเงี้ยมาใส่ตีนสิคะ อันนี้ปลากาย
ตาย
ตัวใหญ่มากเลยค่ะ ถ้าดิ้นมานี่ก็คือ เจ็บ
มาบู โอ้ย โอ้ยเหนื่อย
ซักเกอร์นะคะ
ซักเกอร์เอาไปทำอะไร
เอาไป
เผา
เขากินกันเหรอ
อุ้ย
ปลาบูกี่ตัวแล้วคะทุกคน4ตัวแล้ว
ย่อยืนไม่ถนัด
ตอนนี้เก่งมากเลยนะคะ
เขาเมา โอ้ยลำบากแค่น้องลูกนี้
ปลาข้าวเม่ากี่ตัวเลย ปลาข้าวเม่า6ตัวเลยค่ะ
ปรากฏ
ปรากฏ
ปลา กด
ลูกปรากฏนะคะ
นั่นไหม เฮ้ย
นี่เหลือไอ้นี่ปลาอะไรนะตะเพียน
อยากกินจริง
นี่ปลาข้าวเม่า
มาเมา ใส่เกลืออร่อย ใส่เกลืออร่อยมาก
ใส่เกลือทอดเหรอ
เกลืออร่อย เว้ยเดี๋ยว
ว้ายจะล่วงอีกแล้ว
ไปอีกเอา มาช่วยพ่อดันหน่อย โอ้ยกว่าจะหมด กว่าจะหมดได้
เอ้ย โอ๊ยโอ๊ยปลาดิ้น
ไป
ไปเลย
ไปดูลูกน้อยลุง บอกขึ้นเรือนะ
เข้าป่าอีกแล้วค่ะ
เฮ้ย อุ้ย
ร้อนจัง
มา
ร้อนจัดอะวันเนี้ย
ไปเดี๋ยวไปดูลูก ดูนี่
อ้าย ตอนนี้เราถึงอีกจุดหนึ่งแล้วนะคะ อุ้ยเหมือนมีปลาขึ้นด้วยค่ะเมื่อกี้
มีปลาขึ้นมันจะมีปลาติดรอบเปล่าไม่รู้
ใช่ค่ะ
โอ้โหไอ้เฮงอันนี้ไม่ใช่ปลาเลยนะ
ว้าว ไหนเอ่ย
ดูนะข้างในนะ
ใช่เหรอ
อยู่ใต้กอไผ่นะ
<laughs> ไอเฮงเหรอ
ไอ้เฮง
เจอของดีอีกแล้วค่ะ
เอานะมันจะลงละ
ลงเลยลงเลย ว้ายเอาเรือไปด้วย จะเห็นแบบใกล้ๆอย่างเงี้ย เอาเรือไปด้วยเด้
อะไร
ไม่เห็นพ่ออ่ะ
ไม่เห็นก็ต้องเห็น โอ้ย
นี่ไง มันตรงนี้มันเตียนขึ้นปะ
ฮะ
เหมือนมันเตียนขึ้นปะ
เตียนในน้ำลดแล้ว
เหรอ
ฮึบ เอ๊ะไม่ถึง
อุ้ย จะมีไหมนะ
อุ้ยจะมีไหมนะ
มีอะไร
ปลาดิ
ไม่ใช่ โหรอบนี้จะพังแล้วนะคะโอ้ยพังแล้วค่ะ
โอ้โห โอ้ยมีแต่ข้าวเม่า
ว้าว
มีแต่ข้าวเม่า
มีปลาเก็บตัวหนึ่งนะคะ
ไปข้าวเม่าเอาไปใส่เกลือเลย เอาไปด้วยข้าวเม่า เดี๋ยวไปขึ้นตรงนู้น เดี๋ยวไม่ถึงตรงนี้ โอ้ย
ดูปลาดีกว่า
ลูกนี้ไม่สุดยอดกันเลยอะลูกนี้
<laughs> ตรงนี้ไม่มีปลาเลยสงสัยมันเข้าไปแล้วไงครั้งที่แล้วอะ
มันมีแต่ปลาเล็กๆไง หรือเรามากู้ไหวไป
น่าจะ
เราต้องปล่อยไว้นานๆหน่อยไหม
สัก
เราต้องกู้
2-3 เดือนอะไรงี้ปะ
โอ้โหกระเน่าแล้วมั้ง
<laughs>
แล้วดูลูกดูสภาพมันดิ
พังอะ
โอ้ยมันหักแล้วลูก
ก็มันหักแล้วไง
มันหักหมดแล้ว
ทิ้งมันไปเถอะ เป็นรอบที่สู้ชีวิตมาก
ดูดิ สู้ชีวิตไหมลูกนะ
สู้ชีวิตจังเลยลูกนี้
มันก็มองไปใส่เกลือแล้วกัน โอ้โหตำดีซะด้วยนะ โอ้ย ไม่ฟุกเหมือนลูกแรกเลยแล้ว นะ
ก็มันเข้าไปแล้วไง
ลูกแรกไม่ได้เนี่ย
เฮ้ยพ่อมีอะไรเขาเรียกอะไรนะเบ็ดอะตะกร้ออะใช่ปะ
ไหน ไหน
นู่นอะตรงนู้นอะ
ใครเป็นความอาทิตย์รอบนี้
ดูดิดูดิ
ไหนวะ
สีชมพูด้วย ลูกปัดอะ โอ้โห
โอ้ย ดักไม่ได้แล้วมั้ง
เพราะเราระวังเบ็ดเกี่ยวนั่นอะ
ไหนอะ
มันมีอยู่ตรงนู้นอะ
โอ้ยพังแล้ว
ใช่ปะเป็นตะกร้อ
สู้ไม่ไหวมันสู้ชีวิตไม่ไหวแล้วลูกเปลี่ยนลูกใหม่ฮะ
สู้ชีวิต
เดี๋ยวเอาลูกใหม่มันเปลี่ยน
จัด
โอ้ยมันไม่ไหวแล้ว
โอ้ย หักอีกแล้ว
โอ้ย หักกันเลยทีเดียวครับลูกนี้ไม่ไหวแล้ว มันไม่ไหวแล้วนะครับลูกนี้ เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนลูกใหม่มา โอ้ย โอ้ย มันไม่ไหวแล้วล่ะ โอ้ย
ไม่ไหวก็ปล่อยมันครับ
โอ้ย หมดสภาพแล้ว จับมา
เว้ย อะไรอ่ะงง
มันก็เมา เอา
นี่เข้าด้วย
โอ้ยหักหมดแล้ว เอา
ไม่ออกมาซะแหละ
มันจะติดยังไง
อุ้ยปลาดิ้น ทิ้งเลยไหม
ทิ้งดิ
ไม่ทิ้งตรงไหน
เอาลูกใหม่มาเปลี่ยน โอ้ตายเสียดายลูกหมาซะด้วยสิ ลูกหมาซะด้วยครับลูกนี้
ปลาออกหมดอะค่ะปลาเข้าอะ
ลูกจัด
อุ้ย
ลูกจัด มันไม่ไหวแล้ว
ดูดิดูดิ
เอ้ย ไม่ไหวแล้วลูกเนี้ย
อุ้ยน้ำเย็นอะ
น้ำเย็นมาก
น่าเล่นอะ
เอาไว้นี่แหละ
เอา ทำไมอะ
เดี๋ยวพวกเสร็จแค่นี้เอามาต่อมาเปลี่ยนใหม่นะ
เอาไว้ดูต่างหน้า
มันหมานดีนะลูกเนี้ย
ลูกนี้หมานบายเฮียกังสั่งเลย
น้อยเดี๋ยวมาเปลี่ยนใหม่
ไป
เอามาเปลี่ยนใหม่
เดี๋ยวค่อยเอามาเปลี่ยนใหม่นะคะทุกคน
ไปลูกมา พอกินไหมวันนี้
พอกินแล้วค่ะ
ไปครับ
กลับบ้านกันเถอะค่ะ
เดี๋ยวเอาลูกใหม่มาเปลี่ยน
วันไหนวันนี้เหรอ วันอื่นได้ไหม
ตายไหมป่านะ
ไม่รู้อ่ะตายหรือเปล่า ไม่ตายหรอก เออไม่ตายค่ะดิ้นได้ด้วย
โอ้ย ไป
วันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ วันนี้เราได้ปลาเยอะเลย